ไม่เอาเฮ้ยจะเกี่ยวดักกี้นก
อุ้ยมันไม่เห็นน่ากินเลยอะตอนเนี้ย อ้าวเฮ้ยติด อ้าว อ้าว เอ้ยเอ้ยจะโยนดิ สิไม่ได้กินดีๆเด้อาจจะได้ลงมาย่างอีกอันเด้
เออทำไม
เดี๋ยวมาไปหาตัวช่วยก่อน
อย่า
ก็ควรมันหาไหมอ้วน หัวจะไหม
เร็ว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 
เอ๊ะมันจะไหม
เออรีบเรียกพี่มา
นี่ นี่ มันไม่ไหม้หรอก เราเราเราเอาขี้เถ้า
ไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ครับ
เราเรามันจะไหม้แล้ว
ยิ่งพัดมันไฟยิ่งแรงนะเออ
ใช่ แต่ เห็นอะไรเลย
เปิดตัวเป็นพัดจิ๋วแต่แจ๋ว
ตื้อตื้อ
อืมเฮ้ยเฮ้ยบอกว่าอย่าพัด ยิ่งพัดอะไฟยิ่งลุก
ไม่ไม่ได้ตั้งใจพัด ควัน
วันอะ
ยา
ยา
น่ะเห็นไหมแม่บอกว่าอย่าพัดยิ่งพัดอะควันมันก็ขึ้นเห็นไหมไอ้ขี้เถ้ามันก็จะเกาะตัวไส้กรอก
ไม่ได้กิน เว้ย
พัดเที่ยวตอนมันมาหาเรา ไปหาไปหาน้องนู่น
ไปหาพี่วังรุ่น ไปหาพี่วังรุ่นเอ้าไป ไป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 
เมื่อกี้ก็ได้ลืมตาถ่ายคลิปดีๆไหมเนาะ คนพัดละปวดแขนแทน